นะข้างหน้ามีอ่านนะ มันพูดยังไง
เปิดไมค์ด้วยนะครับสองตัวเลย ไม่
ขึ้นตอนไหน ทำไมอายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา หนีหน้าไปกับคนเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในส่วงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าถึงเกี่ยวข้าไทยไปเมื่อเดือนเก้าจังสุดสกาวกลับมาทำไม คงจะเดินเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าอับอายนึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียนี่กระไรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะมี พี่นี้ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่นึกถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่าง มาทำไมอายบ้านนาเลยด่วนน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลาหนีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวคาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุดสกาวกลับมาทำไม คงจะเดินเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าอับอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียนี่ก็ไรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมายพื้นอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่นึกถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่าง ครับ ก็เป็นสปิริตนะครับเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่
เดี๋ยวอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ประกอบฉากก่อนน้องๆที่แสดงขึ้นมาด้วยขึ้นมาด้วยขึ้นมาด้วยโอ้โหไม่น่าเชื่อ
ครับข้าราชการนะครับลูกจ้างแล้วก็นายสิบนะครับของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่13นะครับก็เป็นสปิริตว่าผมสั่งให้เขาแสดงนะครับผมก็ต้องขึ้นมาแสดงด้วยนะครับเขาก็บอกว่าผมก็บอกได้ นะครับก็ นำมามอบให้กับพวกเรานะครับ นักรบสีน้ำเงินที่เข้ามาในพื้นที่นะครับได้เข้ามาปฏิบัติภารกิจในการประชุม นะครับแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับตามนโยบายของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง นะครับในการปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาโดยเคร่งครัด นะครับโดยทันที นะครับการแสดงในวันนี้นะครับก็นอกจากชุดของผู้ชายนะครับที่ตีกลองก็ได้รับการสนับสนุนการฝึกจากมณฑลทหารบกที่15นะครับแล้วก็ร่วมแสดงด้วยกัน นะครับสำหรับ เด็กๆผู้หญิงนะครับก็เป็นข้าราชการลูกจ้างใน10ครับมีเวลาซักซ้อมการปฏิบัติ1อาทิตย์นะครับนอกเหนือจากการดำเนินการนะครับในการเตรียมการต้อนรับคณะนะครับในเรื่องอื่นๆนะครับ แล้วเสร็จผมก็เลย สั่งการให้รองผู้บังคับหน่วยนะครับพิจารณาความเหมาะสมนะครับที่จะมานำเสนอนะครับในฐานะของ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง นะครับก็ ขอเสียงตบมือให้ลูกน้องผมครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับสุดยอดครับผมนึกว่า อะไรนะก๊อตจักรพันธ์นะครับตอนแรก <laughs>